ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพามารับชม Mercedes-Benz C-Class นะครับ ตัวโฉม W205 อีกหนึ่งคันนะครับ รถคันนี้เนี่ย เดิมมาพร้อมกับจอภาพขนาดเพียงแค่ 7 นิ้ว ไม่มีกล้องมองหลังนะครับ ทางเราได้ทำการติดตั้งตัวจอรุ่นท็อปสุดในตลาดนะครับ ที่จอด้านในเป็นของ LG นะครับ ที่ทำโทรทัศน์บ้าน พร้อมกันกับกล้องมองหลังคุณภาพสูงของ QCAM เข้าไปในรถคันนี้นะครับ การใช้งานเป็นแบบไหนอย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันนะครับ ทางด้านท้ายรถกันนะครับ กล้องที่เราติดตั้งเข้าไปเนี่ยจะเป็นตำแหน่งตรงที่ผมชี้เข้าไป ถ้าไม่สังเกตดีๆเนี่ยเราจะไม่เห็นกล้องเลยเห็นไหมฮะ เปิดฝาท้ายขึ้นปุ๊บ position ของกล้องจะเป็นตำแหน่งตรงนี้นะครับ กล้องที่เราติดตั้งเนี่ยเป็นของ QCAM นะครับ 100% Made in Korea ผลิตที่เกาหลีแท้ๆ มาพร้อมระบบปรับแสงอัตโนมัติในที่มืดนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปรับชมด้านในกันต่อนะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในรถ C-Class W205 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งเข้าไปเนี่ยจอเก่าเราถอดออกนะครับ แล้วก็จอตัวใหม่เนี่ยติดตั้งเข้าไปจะเป็นขนาด 10.25 นิ้วนะครับ ทุกอย่างเนี่ยเป็นปลั๊กเสียบขันน็อตนะครับ แล้วก็ตั้งค่าใช้งานได้เลย อ่ะทีนี้เรามาดูกันว่าหลังจากที่เราใส่เข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ยเห็นไหมฮะ มันจะเป็นตรงรุ่นของเขาเป็น bracket ใส่เข้าไปเลย ทุกอย่างเนี่ยจะพอดีเป๊ะนะครับ จอตัวนี้เนี่ยเป็นจอตัวท็อปสุดในตลาดนะครับ จอด้านในเนี่ยเป็นของ LG ซึ่งทางเราได้ลิขสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยที่นำเข้าสเปคตัวนี้เข้ามานะครับ มาพร้อมกับตัวระบบ IPS Anti Glare นะครับ คือมีการกันสะท้อนจากแสงแดดนะครับ เวลาที่เราไปอยู่กลางแดดตอนเที่ยงนะครับความละเอียด 1920 x 720 นะครับ ระบบ Android เนี่ยมาเป็น Android เวอร์ชัน10 นะครับ RAM 4 GB ROM 64 GB ตัว CPU เนี่ยเป็น 8 Core นะครับ อ่ะทีนี้วิธีการใช้งานนะครับ มีเวลาที่เราต้องการอ๋อตอนนี้เนี่ยเป็นหน้าเดิมโรงงานนะครับ เราจะเห็นว่าหน้าเดิมโรงงานเนี่ยเมนูต่างๆเนี่ยยังปรากฏขึ้นมาตามปกติอยู่ทางด้านซ้ายมือเรา ส่วนทางด้านขวามือเราเนี่ยจะเป็น GUI ที่ตัวระบบจอเนี่ยเขียนขึ้นมา แต่ถ้าบางคนต้องการให้จอตัวนี้เนี่ยขึ้นเต็มสกรีนเลยทำได้ไหมทำได้ครับ แล้วก็เข้าไปตั้งค่าภาพมันก็จะยืดเต็มในส่วนของขนาด 10 นิ้วเข้าไป ที่เป็นหน้าเดิมโรงงานนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการถ้าสมมุติว่าเราต้องการจะเข้าไปที่หน้าใหม่นะครับ มี 2 วิธีวิธีที่1เนี่ยเราแตะทัชสกรีนเลย ก็จะเข้ามาที่หน้าที่เป็นหน้าระบบหมวดใหม่ละ หน้าเมนูจะเป็นเมนูที่เขาเรียกว่าเป็น NTG เวอร์ชัน6นะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับถ้าเราจะออกเราก็เลือก NTG เมนู ถ้าเราต้องการจะเข้าอีกหนึ่งวิธีนะครับเรากดปุ่มลูกศรย้อนกลับตรงนี้ค้างฟึบ ภาพก็จะตัดขึ้นมาละ เข้าได้เช่นเดียวกัน แต่หลังจากที่เราเข้ามาแล้วปุ๊บเนี่ยเราทัชสกรีน ใช้งานได้เลยระบบทัชสกรีนตัวนี้เนี่ยเป็น Capacitive ซึ่งจะเหมือนอยู่ในตัวที่เป็น iPad หรือว่าโทรศัพท์ รุ่นใหม่ๆนะครับจะลื่นมากนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการจะเล่นที่ตัวแอปพลิเคชันเราเลือกที่ Android App ตรงนี้เห็นไหมฮะ ก็จะเป็นแอป ที่เราโหลดเข้ามา สังเกตนะครับสีแดงสีต่างๆเนี่ยจะค่อนข้างสดมากๆนะครับ แอปพลิเคชันที่เราโหลดให้นะครับหลังจากติดตั้งให้กับลูกค้าเนี่ยก็จะมี Google Map มี YouTube นะครับมี Netflix ดูทีวีออนไลน์มี Spotify มี Joox นะครับพวกนี้เป็น basic มาตรฐานอยู่ละ ทั้งหมดเนี่ยลูกค้าสามารถที่จะเอา Account ตัวเองนะครับเข้าไป Register แล้วก็โหลดแอปต่างๆจาก Play Store ได้นะครับ แล้วก็ผมต้องการจะทำความเข้าใจนิดนึงก่อนว่าไม่ใช่ว่าตัวระบบปฏิบัติการตัวนี้เนี่ยเป็น Android คนที่จะใช้โทรศัพท์มือถือ จะต้องเป็น Android เท่านั้นไม่ใช่นะครับคนจะใช้งานระบบ iOS Apple นะครับมาใช้งานกับจอตรงนี้ใช้งานได้หมดนะครับ ไม่ได้เกี่ยงนะครับว่าจะต้องเป็น โทรศัพท์ค่ายไหนนะครับ เบื้องต้นเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยวเราเข้าไปลงลึกในรายละเอียดกันถัดไปนะครับ ถัดมาเนี่ยตัวแรกนะครับ navigation ก็จะเป็น Google Map ก็จะแสดงสถานะ position ปัจจุบันที่เราอยู่นะครับ ค้นหาจะมีคีย์บอร์ดภาษาอังกฤษคีย์บอร์ดภาษาอังกฤษแล้วก็คีย์บอร์ดภาษาไทยตรงนี้นะครับเลื่อนได้ สั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ สยามพารากอน ขึ้นละ การค้นหาจะเร็วมากๆนะครับ
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงเหนือไปตามซอยสุขุมวิท 44/2 เข้าสู่ถนนหมายเลข 3 แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนสุขุมวิท
ภาพซอยย่อยๆเห็นไหมครับขึ้นมาชัดเจนชัดแจ๋วหมดเลยนะครับสีสันสดใสนะครับ ทีนี้จะเป็นในส่วนของ Google Map ทีนี้เนี่ย YouTube ผมให้ดูคลิปนี้
C63S. Coupe with launch control.
มาดูอันนี้กันก่อนนะครับ สีเขียวเขียวสดเลยสีแดงสีแดงสดนะครับภาพคมชัด ซูมอินซูมเอาได้นะครับนี่
I'm Yuri. I'm Jacob. We're going for a drive.
อีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับ เราสามารถที่จะเล่นแอปพลิเคชัน 2 แอป ในหน้าต่างเดียวกันได้ ตัวนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็น PIP นะครับ
Drive. 2020 Mercedes AMG C3S Coupe
เพิ่มเสียงลดเสียง จากปุ่มกด บนพวงมาลัยได้นะฮะนี่นะฮะ
with launch control.
ถ้าเราไม่ต้องการละ เราก็สไลด์ออกแบบนี้นะครับ ปิดแอปก็สไลด์ออกแบบนี้ นะครับ ทุกอย่างเนี่ยใช้งานเหมือนแท็บเล็ตย่อมๆ1ตัวนะครับ Netflix เข้าได้จริงๆนะครับ Register เล่นได้เลยนะครับ ชัดแจ๋ว ดูทีวีออนไลน์ ช่อง 3 ก็จะเป็นช่อง 3 ที่ตอนนี้เนี่ยแสดงสดอยู่ตอนนี้เลยนะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะมาดูในฟีเจอร์อื่นๆบ้างนะครับ Music กับวิดีโอเราสามารถที่จะเอา USB นะครับ จะเป็น Hard Disk ก็ได้เป็น Thumb Drive ก็ได้ลงไฟล์เพลงไฟล์วิดีโอสามารถที่จะเล่นได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟล์วิดีโอ เพิ่มเสียงลดเสียงจากปุ่มกดบนพวงมาลัยได้เหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมฮะภาพคมชัดมากๆนะครับ เพราะจอด้านในเนี่ยเป็น LG ที่ทำโทรทัศน์บ้านนะครับ แล้วก็ถัดมา ผมจะพูดในส่วนที่สำคัญนะครับ ตัวแดชบอร์ด ก็จะเป็นการดึงไมค์ดิจิตอลขึ้นมานะครับถ้าเราเร่งเครื่องเห็นไหมครับรอบเครื่องจะเร่งตามนะครับ เปิดประตู สถานะประตูจะเปิดไว้อยู่นะครับ เบรกมือไฟฟ้า ตอนนี้เข้าอยู่เบลไม่ได้คาดนะครับสถานะจะขึ้นหมด ปิดประตู นะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของ ตัวแดชบอร์ดนะครับ ก็ระบบคร่าวๆของเจ้าตัวจอใน 205 เนี่ยก็จะมีในการเล่นแอปพลิเคชันหรือเมนูต่างๆเนี่ยจะมีประมาณนี้แล้วก็สุดท้ายเนี่ย เกียร์ถอยนะครับเข้ากล้อง ภาพก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เส้น ถ้าเราหมุนพวงมาลัยนะครับ เส้นจะเลี้ยวตาม PDC sensor เนี่ยจะแสดงอยู่ทางด้านซ้ายมือเรานะครับ ทุกอย่างยังทำงานได้ตามปกติหมด ถ้าเราคืนเกียร์ นะครับ คืนเกียร์ สักพักหนึ่ง ระบบก็จะตัดเข้า สู่ ระบบที่เราใช้งานก่อนที่เราจะเข้าเกียร์ถอยนะครับ ก็ ทั้งหมดของเจ้าตัว W205 C-Class คันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามผลงานของ 2DINthailand ไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตรงได้ที่ 0816326566 ครับ หรือเข้าไปรับชมผลงานอื่นๆเพิ่มเติมได้นะครับที่ Facebook Fanpage 2DINthailand นะครับ แล้วก็ YouTube Channel 2DINthailand ครับ ขอบคุณครับ